แต่จากนี้ไปก็ให้ทุกคน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากัน แล้วก็หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย แล้วก็น้อม เทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เอาไว้ที่กลางกาย ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7อย่างสบายสบาย ให้เห็นเปลวประทีปของเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัยได้ชัดเจนทีเดียว หรือเท่าที่เรานึกได้ อย่างสบายสบาย ประคองใจให้หยุดนิ่งๆ ให้หยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง อย่างสบายสบาย เราก็ทำความรู้สึก ว่าตัวเราขยายไป สำหรับท่านที่มาใหม่ ที่ยังทำไม่เป็น ก็นึก ทำความรู้สึก ว่าตัวเราพองโต ขยาย ไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เช่นดาวสภาธรรมกายสากล ใหญ่มากกว่านั้น เท่าอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี จังหวัดข้างเคียง กระทั่งทั่วประเทศ ไปยังประเทศเพื่อนบ้าน นานาชาติ ทั่วโลก ขยายไปจนกระทั่ง สุดขอบฟ้า ถ้าที่เราจะทำความรู้สึกขยายได้ แล้วก็ให้เทียนใจเนี่ยสว่างไสว อยู่ณจุดกึ่งกลาง ให้ใจหยุดนิ่งๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ส่วนใครที่เข้าถึงดวงธรรมแล้วก็ง่าย เพราะว่าเห็นดวงธรรมเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เป็นดวงใสๆ กลมรอบตัว อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้นตามกำลังบารมี บ้างก็โตแต่กระฟองไข่แดงของไก่ ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือยิ่งกว่านั้น แต่ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญ ปรากฏเกิดขึ้น ที่กลางกาย แล้วก็แตะใจเบาๆ ไปที่กลางดวงธรรมนั้นสำหรับผู้ที่เข้าถึง พอแตะ หยุดใจเบาๆ มันก็ขยายไปเองแหละมันก็จะวืดไป แล้วเปลวไปที่เราก็นึกนิดเดียวมันก็จะมาอยู่ตรงกลางเลย กลางของดวงธรรมใสๆขยายไป พร้อมๆกัน โตเต็มส่วนไปเลยนะ ที่เข้าถึงกายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์พรหมรูปผมก็ในทำนองเดียวกัน เราเข้าถึงกายไหนเราก็จะเห็นกายนั้นชัด ชัดเหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก มันจะชัด ถ้าใครยังเข้าไม่ถึงมันก็ไม่เห็น แต่ถ้าเข้าถึงแล้วมันก็เห็น มันก็จะชัด เพราะกายเหล่านี้มีอยู่ในตัวของ พวกเราอยู่แล้วนะของในมนุษย์ทุกๆคนในโลก แต่มนุษย์ทั้งหลายเขาไม่รู้กัน เป็นของดั้งเดิมมีมาดั้งเดิมแล้วนะ กายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์พรหมรูปพรหม ทั้งหยาบทั้งละเอียด ถึงกายไหนเราก็จะเห็นกายนั้นชัด ใสบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ กายก็โตขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็แตะลงไปตรงกลางของแต่ละกายนั่นแหละ ในทำนองเดียวกัน ก็จะขยายออกไป และเทียนใจก็จะอยู่ตรงกลางกายนั่นแหละ ถึงกายธรรม ถึงพระธรรมกาย เป็นกายองค์พระเกศดอกบัวตูม เหมือนดอกบัวสัตบงกฎ ไม่ใหญ่ไม่เล็กกำลังสวย ที่ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม บนพระเศียรของท่าน ที่มีเส้นพระศกเส้นผม เรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบ ตั้งอยู่บนพระวรกายที่ประกอบไปด้วยลักษณะ มหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ นั่งสงบนิ่งเจริญสมาธิภาวนา เข้านิโรธ ใจเราไปแตะตรงกลางท่าน ถ้าละเอียดมันถึงจะเข้าไปได้ ถ้าไม่ละเอียดมันก็จะเห็นห่างๆ แล้วก็อาจจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ก็จะขยายออกไป และเปลวประทีปเทียนใจ ก็จะอยู่ตรงกลางนั้นนะแต่ใสบริสุทธิ์ เพิ่มขึ้น ยิ่งใจยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ยิ่งดิ่งเข้าไปสู่ภายใน ดิ่งเข้าไปเองเลยนะ แล้วก็ จะเห็นกายในกาย โตใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไป ประทีปก็จะอยู่ตรงกลางนั้นของทุกๆกาย ใสบริสุทธิ์ ที่มาพร้อมกับความสุข ที่ไม่มีประมาณ มันเกิดขึ้น แล้วก็หยุดไปอย่างเงี้ยหยุดไปเรื่อยๆ ใจก็จะใส สว่าง สว่างเข้าไป ในหยุดก็ไปหยุดในหยุดหยุดในหยุด หยุดอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไร หยุดนี่ตรงกับความหมายคำว่านิโรธหรือนิโรธะแปลว่าหยุด นี่หยุดกันไปเรื่อยๆก็จะขยายไป ก็จะมีองค์พระองค์ใหม่ผุดผ่านขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ หยุดไปดูไป ต้องไปคิดอะไร เดี๋ยวก็จะรู้เรื่องรู้ราว แต่ตรงนี้มนุษย์ไม่ค่อยจะเข้าใจ เพราะคุ้นกับความคิด คำว่าพิจารณาเนี่ยมันมีอยู่สองระดับ พิจารณาระดับใช้ความคิด คือ คิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น ใคร่ครวญหาเหตุหาผล กับพิจารณาในระดับภาวนามยปัญญานี่ แปลว่า ดูเฉยๆ เห็นแจ้งถึงไหนมันก็รู้แจ้งไปถึงตรงนั้น ไม่ต้องไปทบทวน อย่างนั้นอย่างนี้มันน่าจะอย่างนั้นน่าจะไอ้นั่นเขาเรียกสันนิษฐาน แต่คำมันใช้คำเดียวมันก็ปนเปกันไปหมด พิจารณาในระดับ ความคิดมันอย่างหนึ่ง เห็นก็อย่างหนึ่งเหมือนความสุขกันแหละ อยู่ในกายมนุษย์หยาบก็ใช้คำว่าความสุข จะไปดิ้งไปแดนไปอะไรก็บอกความสุข หยุดนิ่งกับความสุข ถึงกายทิพย์ก็ใช้ว่ามันมีสุขเหลือเกิน ถึงกายพรหมรูปผมก็สุขอีกเหมือนกันในคำเดิมแหละ ถึงกายธรรมก็สุขอีก คำเดียวแต่ว่า ความหมายมัน ต่างกันไป ละเอียดกว้างขวางกว่ากันไป พิจารณาก็เหมือนกันนะ ต้องพินิจพิจารณาก็มักจะมาใช้ กันในระดับของความคิด เช่นพิจารณาว่า วัตถุสิ่งของมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตมีวิญญาณคลองหรือไม่มีวิญญาณคลอง ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็เสื่อมสลายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็ คิดกันไปพิจารณากันไป เพราะมันยังไม่เห็นก็คิดไปเรื่อยๆว่าอันนี้เป็นอย่างนี้แล้วก็เอามาเทียบกับตัวเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้น นี่ระดับจินตมยปัญญา แต่พิจารณาในระดับ เห็นแจ้งเนี่ย มันก็เห็นเลยนะ ว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมมันยังไงมันก็เห็นไปเลย ทีเดียวเลยมวนเดียวจบ ใช้วินาทีเดียว โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมมันก็เห็นเป็นภาพไปเลย อะไรต่างๆก็เห็นเป็นอย่างนั้นภพภูมิ สิ่งที่อยู่ในภพภูมิ สังขารทั้งหลาย มีวิญญาณครองไม่มีวิญญาณครองก็เห็นไป เป็นภาพ เหมือนเราดูภาพยนตร์เราเห็นเป็นภาพอย่างนั้นแหละ นี่มันก็เห็นไปอย่างนั้น แต่มันดีกว่าภาพยนตร์ เพราะว่ามันเห็นได้รอบตัว ทุกทิศทุกทาง เพราะนั้นต้อง เข้าใจความหมายของพิจารณาว่ามันมีหลายระดับ เอามาปนเปกัน เหมือนวิปัสสนาเนี่ย ในระดับคิด พินิจพิจารณาวิปัสสนาระดับของความคิด อย่างหนึ่งเพราะเราได้ยินได้ฟังได้อ่านมานะ ความหมายของคำว่าวิปัสสนามันก็ไปอีกอย่างหนึ่ง ถ้าวิปัสสนาในระดับภาวนามยปัญญาหมายถึง การเห็นที่วิเศษแจ่มแจ้ง แตกต่างจากมันเป็นภาพ วิปัสสนาในระดับ ของการเห็นนั้นมันจะเป็นภาพ วิปัสสนาระดับความคิด มันไม่เป็นภาพ แล้วเป็นภาพก็รัวๆลางๆ คุมๆคำๆมันหน้างั้นมั้งอย่างนี้มั้งอย่างโน้นมั้ง แล้วพอเราเริ่มรู้สึกเข้าใจ ก็ ปลื้มๆนิดๆหน่อยๆว่าเราแจ่มแจ้ง ที่จริงมัน แจ่มแจ้งระดับความคิดมันไม่เป็นภาพที่ชัด ปลื้มๆเหมือนมองของในที่มืดกัน ว่ามันงูหรือมันเชือกกล้วย ยาวๆเหมือนกัน ก็สันนิษฐานกันไป คำเดียวกันเหมือนกัน แต่ถ้าวิปัสสนาระดับภาวนามยปัญญามันเห็นไปเลย เห็นเป็นภาพไป นี่ก็เป็นสิ่งที่ต้อง ศึกษา โดยการหยุดกับนิ่งก่อน อย่าเพิ่งไปทำอะไร หยุดกับนิ่งๆให้มันแสงสว่างมันเกิดขึ้นซะก่อน พอแสงสว่างเกิดขึ้นจักขุมันจะได้เกิดขึ้น ญาณปัญญาวิชามันก็ตามมาพร้อมๆกันไป นี่เป็นเรื่องสำคัญ เดี๋ยวนี้ก็เอามาปนเปกันไปหมด คราวนี้เราก็ รวมใจหยุดนิ่ง ที่กลางกายดูเปลวประทีปไป เนี่ยวัดระดับกัน ผู้มาใหม่เนี่ย จะนึกเปลวประทีปในกลางกายเนี่ย ก็ยังเป็นมโนภาพ ลัวๆลางๆ คุมๆเกลือๆ แต่ถ้าเข้าถึงความสว่างภายใน มันก็จะเริ่มเห็น เปลวประทีปได้ชัด พอถึงดวงธรรมกายในกาย ก็จะชัดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ พอถึงกายธรรมก็จะชัดยิ่งกว่าลืมตาเห็นนะ ยิ่งกว่าลืมตาเห็นคือ ตาเราเห็นวัตถุนี่เราก็ยังไม่เห็นรายละเอียด มันต้องเอากล้องส่อง ขยายนะ ถึงจะเห็นรายละเอียด แต่ถ้าถึงตรงนี้เนี่ยมัน ก็จะชัดขึ้นมา เหมือนเอากล้องส่องกันแหละ แต่อุปมาให้ฟังแต่มันจริงๆแล้วมันยิ่งกว่านั้นนะ เมื่อเข้าถึงกายธรรมแล้วมันจะ ชัดใสสว่าง ความสามารถเหล่านี้มีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน แล้วก็สามารถทำได้ถ้าหยุดนิ่งได้ แต่ก็ไม่ค่อยได้ทำกัน เมื่อไม่ได้ทำกันพอเราได้ยินได้ฟังแล้วก็ดูว่ามันเหลือวิสัยสำหรับเรา แต่ถ้าเราทำได้มันก็เป็นเรื่องปกติ ธรรมดา เมื่อเราหายใจเข้าหายใจออกโดยไม่ต้องใช้ความพยายามอย่างนั้น แล้วก็นิ่ง ให้หยุดนิ่ง พอยิ่งนิ่งยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ดิ่งดิ่งเข้าไปข้างใน ในกลางแล้วมันก็ขยายไปทุกทิศทุกทาง ไอ้คำว่าขยายทุกทิศทุกทางถ้าเราเข้าไม่ถึงเราก็ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เคยเจอนึกไม่ออก เพราะนั้นจึงเป็นปัจจตังแปลว่าต้องเข้าถึง จึงเข้าใจ ถ้าไม่เข้าถึงก็ไม่เข้าใจ